บแทน
จบและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครในรอยทรายและสะใภ้อิมพอร์ตเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อาเสวนาจะพลานัง การไม่คบคนพาลเป็นมงคลชีวิต
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพกลุ่มเกษตรกรประท้วงปาไข่ใส่อาคารรัฐสภาสหภาพยุโรปในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมที่จะมีการประชุมสุดยอดในวันนี้เพื่อเรียกร้องให้หามาตรการช่วยเหลือภาษีต้นทุนด้านการเกษตรที่สูงเกินไปและผลกระทบจากสินค้านำเข้าราคาถูกครับ
โดยกลุ่มผู้ประท้วงค่ะยังได้มีการนำรถแทรกเตอร์นะคะ 1,000 คัน ปิดเส้นทางค่ะ ที่จะมุ่งหน้าไปยังกรุงบรัสเซลส์ด้วย และก็ไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ